สวัสดีค่ะทุกคน ร้อนๆ แบบนี้ คาเฟ่สร้างสรรค์ขอชวนมาทำเครื่องดื่มดับร้อนที่แค่เห็นก็สดชื่นแล้วค่ะ นั่นก็คือ Sparking Grapefruit de Rosemary ฟังแค่ชื่อก็ดูหรูหราน่าลองใช่ไหมคะ แก้วนี้รวมความเปรี้ยวอมหวานของเกรปฟรุตเข้ากับความหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของโรสแมรี่ได้อย่างลงตัวสุดๆ เลยค่ะ ดื่มแล้วซาบซ่าสดชื่น แถมยังได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ช่วยผ่อนคลายด้วยนะคะ เหมาะกับวันที่เหนื่อยล้า หรืออยากหาอะไรดื่มคลายร้อนมากๆ ค่ะ รับรองว่าฟินเหมือนยกคาเฟ่หรูมาไว้ที่บ้านเลย วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายค่ะ แค่เตรียมน้ำเกรปฟรุต น้ำเชื่อมกลิ่นโรสแมรี่ แล้วก็โซดาค่ะ เริ่มจากใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว ตามด้วยน้ำเกรปฟรุตและน้ำเชื่อม คนให้เข้ากันเบาๆ แล้วค่อยๆ รินโซดาตามลงไปช้าๆ ค่ะ สุดท้ายตกแต่งด้วยเกรปฟรุตสไลซ์กับโรสแมรี่สด เท่านี้ก็ได้เครื่องดื่มพรีเมียมไว้จิบแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ